คุณอาจจะไม่เชื่อว่ามี4โรคที่สามารถหายได้หากดื่มน้ำให้เพียงพอ 1. โรคท้องผูกค่ะ สาเหตุของอาการท้องผูกเกิดจากลำไส้ดูดซึมน้ำจากอุจจาระมากเกินไปทำให้อุจจาระแข็งและขับยาก การดื่มน้ำที่เพียงพอจึงทำให้อุจจาระนุ่มและเคลื่อนตัวง่าย ช่วยให้ลำไส้บีบตัวได้ดี เคล็ดลับก็คือ ดื่มน้ำ 1-2 แก้วหลังตื่นนอนตอนเช้า และทานผักผลไม้ไฟเบอร์สูงค่ะ 2. ริดสีดวงทวาร สาเหตุของโรคเกิดจากความดันบริเวณหลอดเลือดรอบดวงทวารสูง จากการเบ่งอุจจาระแข็งหรือนั่งนาน น้ำทำให้อุจจาระนุ่ม ลดแรงเบ่ง ลดความดันหลอดเลือด ทำให้ริดสีดวงอักเสบหรือเจ็บน้อยลง เคล็ดลับก็คือ ดื่มน้ำสม่ำเสมอ วันละ 6-8 แก้ว รวมกับการทานอาหารที่มีไฟเบอร์สูงค่ะ 3. โรคปวดหัวไมเกรน สาเหตุเกิดจากการขาดน้ำ ทำให้เลือดหนืดและสมองขาดออกซิเจน ส่งผลให้เส้นเลือดและเส้นประสาททำงานผิดปกติ เกิดอาการปวดหัวขึ้นค่ะ การดื่มน้ำอย่างเพียงพอจะทำให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น ลดการอักเสบและความเครียดของเส้นเลือดสมอง เคล็ดลับก็คือ หากเริ่มปวดหัว ลองดื่มน้ำอุ่น 1-2 แก้ว จะช่วยบรรเทาลงได้ค่ะ และ 4. โรคความดันโลหิตสูง สาเหตุคือร่างกายขาดน้ำ เลือดเข้มข้น ความดันโลหิตจึงสูง ดื่มน้ำอย่างเพียงพอจะลดความข้นหนืดของเลือดลงได้ ลดแรงดันหลอดเลือด และช่วยไตขับโซเดียมออก ลดความดันได้ด้วยค่ะ เคล็ดลับก็คือ ดื่มน้ำสม่ำเสมอตลอดทั้งวัน แทนการดื่มน้ำหวานหรือเครื่องดื่มเกลือแร่ที่มีโซเดียมสูง ดื่มน้ำเพียงพอวันละ 6-8 แก้ว ช่วยให้ลำไส้ทำงานดีขึ้น ลดริดสีดวง ปวดหัวน้อยลง และความดันโลหิตอยู่ในเกณฑ์ปกติ และอย่าคิดว่าก็แค่ความดันโลหิตสูงนะคะ เพราะความดันสูงเป็นต้นเหตุของโรคร้ายที่จะตามมาค่ะ สำหรับการแพทย์จีนจะให้ความสำคัญกับการดูแลฟื้นฟูไต ซึ่งเป็นรากฐานชีวิต ดูแลหลอดเลือดให้โล่งสะอาด เพิ่มความยืดหยุ่นของผนังหลอดเลือด ปรับประสิทธิภาพการไหลเวียนของเลือด เพื่อรักษาระดับความดันโลหิตให้เสถียร ลดไขมันในหลอดเลือด และลดการก่อตัวของลิ่มเลือด ฟื้นฟูสุขภาพโดยรวมให้สมดุลแข็งแรง จนคุณมีค่าความดันโลหิตอยู่ในระดับปกติ ช่วยให้ผู้ป่วยมีโอกาสค่อยๆลดการทานยาคุมความดันโลหิตให้น้อยลงเรื่อยๆ หรือหยุดใช้ยาได้ในที่สุด การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีน Enwei ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีน Enwei ที่สายด่วนสุขภาพ Enwei 027514399